ทำส้วมไว้ที่สวนนิดหนึ่งค่ะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ แล้วก็ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ 2.50 เมตร คูณ 3 เมตร ขุดหลุมทำส้วมนิดนึงค่ะ ทำห้องน้ำ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ
เอาแค่ไม่ตีนก็พอแล้วก็เทอีกอยู่แล้ว เราเทคานแล้วก็เทพื้นเทอีก โอ้ไม่พอไม่พอ อ๋อใส่เลยหมดเลย
<laughs> บางชอบใช้แรง <laughs> เดี๋ยวก็ไปโดนเสากระเถิบอีก <laughs> ตั้งเสาเสร็จแล้วค่ะ เทก้นหลุมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ ทำคาน <laughs> เราตัดเหล็กทำคาน นี่ค่ะ ห้องน้ำ ลำบากมากค่ะ เวลาปวดท้องปวดอะไรอย่างเงี้ยลำบากมาก ก็เลยว่าทำห้องน้ำสักหน่อยนึง นี่ค่ะ ห้องน้ำที่สวน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ อันครึ่งค่ะพี่น้อง ห้องน้ำ ได้แค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราวิ่งคาน วางคานแล้วก็เทปูนคาน นี่ค่ะ โอเคแล้วค่ะ ห้องน้ำที่สวน
ตัดมาก็
เทพื้นห้องน้ำ
เนี่ยแนวน้องคว่ำเหรอ
ทำห้องน้ำที่สวนค่ะ เนี่ยได้ขนาดนี้แล้วค่ะ ถ้าไม่ลงมือก็ไม่ได้ทำ ถ้าไม่ลงมือก็หมด
ไม่ลงมือก็ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ <laughs> ทำห้องน้ำ ด้านในฉาบเสร็จแล้วห้องน้ำ กันห้องน้ำซะหน่อย กันเปียกกับกันอะไรเรียกกันเปียกกันแห้งนะ
ชื้นนี่เลย
ห้องน้ำเราไปแล้วค่ะ 90% ยังเหลืออุปกรณ์การติดตั้งค่ะ กระเบื้องก็ยังไม่เสร็จเหลือนิดหน่อย นี่ค่ะ ห้องน้ำที่สวนค่ะ
ตรงเก้าได้ดิ
ต่อฝักบัวเสร็จแล้วค่ะ ยาแนวห้องน้ำนิดนึงค่ะ ห้องน้ำเราเสร็จแล้วค่ะ ต่อน้ำต่อ ระบบเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ลองเปิดน้ำสายบัว ฝักบัวดูค่ะ ก็โอเคค่ะ ผ่านค่ะ